ไปค่ะไป โอ้ โอ้โห ปิววันปิววันปิววันโอ้โหโอ้ สุดยอดอ่ะ
ถือคุณถึงน้องอ้อยแน่นอนไม่ต้องห่วงครับใกล้ๆ 9 นาทีพอ เอาละโยมตอนนี้กำลังก็ได้ รถยนต์รถจักรยานยนต์ให้ท่านมาบอกว่า สัมมาสัมพุทโธ วิชาตาธัมโมสันทิติโก โหวิญญูหิติสุ ทิทังจัตตาริปุริวิโส อะระหังโต พุทโธภะคะวาติติปิโส ได้สวดด้วย พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ คัจฉา มิ พระจะอยู่ข้างนอกมองมาเห็นสร้างพระมีเหตุผลอยู่3อย่าง ตอนนั้นไม่มีรถเดินมาซื้อ ตอบแทนคุณคุณพ่อแม่ ที่พระพุทธเจ้า ผู้มีคุณมหาพระปัญญาธิคุณหนึ่งตอบแทนคุณพ่อแม่ที่ถวายที่ดินสองตอบแทนคุณ แผ่นดินที่เราสถิตอยู่ที่เราอยู่นี้เป็นร่มเงาของพระศาสนาสืบมานาน ตอบแทนคุณที่สามคือคุณของพระพุทธเจ้าอันยิ่งใหญ่ ในชีวิตธุรกิจการงานหน้าที่นับตั้งแต่ตอนนี้ไป เจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น ติดตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
1,600,000 1,065,090 บาทครับ
เราต้องแบ่งปันนะโยมนะสาธุ สาธุอนุโม
สังฆังอภิปูชยามิติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะปัญจศีลานิยาจามะ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปิพุทธังสรณังคัจ ชามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณัง
ละขมนังนิธิตัง
อามะ ภันเต สมาธิยามิ
กาเมสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาโสทะเย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หัวใจแห่งการทอดกฐินนะครับ คือการถวายผ้านะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านตั้งจิตให้เป็นแน่วแน่นะครับ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐิน จงรับผ้ากฐิน
โต เยนะ อาคังขมานัสสะ สังฆัสสะ
ภะคะวะตา พุทธัสสะ อัฏฐารวะเส รา สังฆัสสะ มัคคะปินัง อันทะริตุง สัพพะวิธานัง อปริหาเปตวา
จริโย อโนวาทโก อนุสาสโก
สัพพะทิมันตาสังฆัสสะ ยุจติ เมนะ อุเทมะทานาระเหนะ
ไม่ต้องรอครับ ถวายได้เลยครับ คุณสุริครับ มาซ้อนต่อเลยครับ คุณหน่อย
เชิญเลยโยม เชิญได้เลยโยม
คุณหน่อยซ้อนต่อเลยครับ
ที่มีผ้านะโยม ที่มีผ้านะฮะ เชิญได้เลยโยม พอดีใช่ไหม ฉันภัตตาหารกันโยม
อันนี้คือยอดของซูเลียน
ยะถา อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ เตนะ สัพพะสังฆานุภาเว กัมเมนะ อุปัชฌายา คุณุตตรา อาจาริธัมมายาวะ นิพพานะโต มะมัง นาโถ ปัจเจกพุทโธ จะ สังโฆ นาโถ ปุญญานุภาเวนะ สาธุ อนุโมทามิ สาธุ กำลังประเคนปัจจัยนี่เราต้องสาธุนะโยม เราก็ได้มีส่วน สาธุ อีก 500,000 โยม สาธุ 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 นิมนต์ครูบาเลยโยม สาธุ โอ้ นี่ใหญ่มาก มโหฬารเลยโยม สาธุ โอ้ นะโยม อ้าว สาธุ อ้าว มียิ่งใหญ่มโหฬาร สาธุ อ้าว อ้าว
วันอาทิตย์ที่ 20 ตุลา 2567 นะครับ ก็เป็นวันที่อีกหนึ่งวันที่เราต้องจดจำไว้เป็นตำนานเลย เพราะว่าพระใหญ่ที่เราร่วมกันสร้างเนี่ย 14 ปี ตั้งแต่ปี 2554 ปีนี้ก็แล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ 100% แล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นการฉลองกฐินนะครับ มีสมาชิกซูเลียน แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธามากมายก่ายกอง และดีใจนะครับพี่ที่เราได้สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่เนี่ยฝากไว้กับแผ่นดินเลย
ใหญ่มากๆ เลยค่ะ
ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆ คนที่ได้มาร่วมงาน หรือไม่ได้มาร่วมงานแต่ว่าร่วมบุญร่วมกุศลด้วย ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัย ขอให้เทวดาตอบรับคำขอของพวกเราทุกๆ คน ขอให้นางฟ้าอุดหนุนในสิ่งที่พวกเราปรารถนาและก็อธิษฐานทุกๆ องค์นะครับ ขอให้ชีวิตราบรื่น ขอให้การเงินคล่องแคล่วขาดนะครับ แคล้วคลาด ไม่มีติดไม่มีขัด เดินทางไปไหนก็ปลอดภัย เจอแต่คนดีๆ นะครับ สิ่งใดให้สมด้วยความปรารถนาทุกๆ ประการ
ก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆ ท่าน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง